สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสร้างแสงไฟให้กับตัวอักษรนะครับ เป็นแสงไฟวิ่งนะครับ ก็เป็นแอนิเมชันเบื้องต้นนะครับ โดยที่ผมจะไม่แต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ เพื่อจะได้แบบไม่งงนะครับ ตัวนี้ผมใช้โปรแกรม photoshop ซี เอส หก ในการแนะนำนะครับ มาทำกันเลยนะครับ มาที่ตัวไฟล์นะครับ ให้เลือกแผ่นนะครับ ตัวมาคลิกที่ตัว new นะครับ ผมก็จะใช้แผ่นกระดาษประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ให้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วนะ มาที่ Bucket นะฮะ Paint Bucket นี่นะครับ เลือกสี เอาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็เทเลยนะครับ เลือกตัวอักษร คราวนี้ให้เราพิมพ์เลยนะ พิมพ์ก็มาที่ตัวนี่ฮะ Horizontal Type Tool นี่นะครับ เลือกสีนะครับ เลือกสีตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นสี ใช้สีเหลืองนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ ผมก็จะใช้คำนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่ตัวนี้ มาที่ตัว Move Tool นี้นะครับ เครื่องมือ Move Tool นี่ก็เลื่อนนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราเลื่อนเสร็จเรียบร้อย ให้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เพิ่ม layer ตัวนี้นะ เพิ่มไปหนึ่งตัวนะครับ เราคลิกที่ตัว Brush Tool นี่นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ Brush Tool นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกเลือกสีนะครับก่อนจะเลือกสีก็ขยายวงก่อนนะครับ ประมาณ เสร็จแล้วเลือกสีก็มาตัวนี้นะครับ ให้สี สีฟ้าหรือเสร็จเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้ก็ให้เราไอ้ตัวนี้ opacity นี่ประมาณร้อยหนึ่งไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็หดลงมาหน่อยก็ได้นะครับ ใช้ตรงแถวบอใบไม้นะครับ หรือไม่ก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ นะตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้สีนะครับ จากนั้นเลือกขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ให้โทนสีอ่อนลงไปนิดนึง อ่อนลงมาเลยนะครับ อ่อนครับ แล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้ก็ให้วงมันเล็กลงมา ก็ดูสักประมาณ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ จะได้เริ่มจะเริ่มเป็นแสงนะครับ คราวนี้ก็เลือกสีอีกนะ คราวนี้ให้เป็นสีขาวเกือบขาวนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เล็กลงไปอีกนะ คลิกตรงกลางเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปให้เรา Ctrl J นะครับ Ctrl J หรือ หรือลากลงมา Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ลากลงมาก็ได้นะ Copy เราจะได้ Layer ทู Copy นะครับ คราวนี้ให้เราคลิกที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว Layer สอง นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl T นะครับ Ctrl แล้วก็ตัว T นะครับ ชิปค้างไว้แล้วก็ ขยายขยายแสงนะ ให้มันมีความ มันมีความสว่างมากขึ้นนะ เสร็จแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ตัว Layer to Copy นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl T นะครับ ชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากบีบแสงนะบีบแสง ตัวนี้บีบไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปดูว่ากลางหรือไม่กลางนะครับ เสร็จแล้วก็ขยายออกนะครับ เสร็จแล้วก็ enter นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ครับเสร็จแล้วก็นี้ก็มาที่ตัว เครื่องมือ move tool นี้นะครับ เลื่อนนะเลื่อน เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ ดัน layer ทูเนี่ยขึ้นไปนะครับ นะให้ให้จุดสีขาวนี้ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ คราวนี้ให้เราชิปค้างไว้นะครับ ชิปค้างไว้แล้วก็คลิกตัวนี้ layer ทู copy เนี่ยนะครับ คราวนี้ก็มาที่ตัวนี้นะครับ side menu นะครับ ก็เลือก merge layer นะครับ เพื่อเป็นการ รวม layer ทั้งสองตัวนะครับ คราวนี้เขาจะไปด้วยกันแล้วนะอันนี้ครับอ่ะคราวนี้ให้เรานำมาจัดวางไว้นะครับ จัดวางไว้ เสร็จแล้วนะครับ Ctrl J นะครับ หรือไม่ก็ลากลงมาก็ได้นะ คราวนี้ผมจะ Ctrl J นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็ลากออกมาเลยนะครับ ลากมาไว้ตรงนี้นะครับ คราวนี้สังเกตว่าตัวอักษรนี่มันยังไม่ค่อยตรงนะครับ มาที่ตัวอักษรก่อนนะครับ Ctrl T นะครับ ชิปค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ Enter นะครับ อ่า คราวนี้ให้เรามาคลิกที่ตัวอักษร เอ่อ ตัว Layer to Copy นี่เหมือนเดิมนะ ก็คือแสงไฟ แล้วก็จำไว้นะครับว่าแสงไฟตัวนี้นะ ก็คือ Copy to เอ่อ Layer to Copy นะครับ ตั้งชื่อไว้ก็ดีนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ คราวนี้ พอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ Creative Video Timeline นะครับ ถ้าไม่มีก็มาตรง Windows นะครับ เลือก Timeline นะครับ อ่า ตัวนี้ผมปิดไป แล้วก็เลือก Timeline มานะครับ เสร็จแล้วมาเลือกตัวนี้นะ Creative เอ่อ Create นะ Create Video Timeline นะครับ แล้วก็คลิก ตัวนี้มันบังอยู่นะครับ ก็ถ้าใครบังก็คลิกตัวนี้นะครับ เพื่อเลื่อนขึ้นไปนะครับ คราวนี้เราก็จะเลื่อนตัวนี้นะขึ้นไปให้สูงหน่อยนะครับ จะได้ไม่งง จะได้เห็นตรงนี้ชัดๆนะครับ คราวนี้พอเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราเลื่อนตัวนี้นะ เลื่อนตัวนี้ เลื่อนตัวนี้มา เส้นกำหนดเวลานะครับ ก็ถ้าจะให้แสงไฟนี่หน่อยก็มาถึงนี่เลยก็ได้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อน ให้เราเลื่อนแสงไฟตามมานะครับ พอเลื่อน พอเราเลื่อนเส้นเวลาแล้วเนี่ย ให้เลื่อนแสงไฟตามมานะครับ เลื่อนแสงไฟตามนะครับ หรือว่าตรงๆกันนะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัวนี้นะ ตัวนี้ คลิกที่ตัวนี้นะ position นี่นะครับ เราจะได้เส้นตรงเวลานี้นะครับ เราก็เลื่อน เสร็จแล้วเราก็เลื่อนตัวนี้กลับมานะครับ พร้อมกับเลื่อนแสงเนี่ยกลับไปนะครับ ไปที่เดิมนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้ ตัว layer ทู นี่นะครับ ก็คือแสงที่สองตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้เห็นไหมนะครับ ก็คือแสงบนนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิม ให้เราเลื่อนเส้นกำหนดเวลาเนี่ยไปนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนแสงที่เนี้ยไปนะครับ เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คลิกลงมาแล้วแล้วก็ใส่ตัว position นี่นะครับ คลิกเลยนะครับ เราก็จะได้เส้นกำหนดตัวนี้สองตัวนะครับ อ่า คราวนี้เราก็ลากเส้นกำหนดเวลาเนี้ยกลับนะครับ ตามด้วยตัวนี้นะครับ ตามด้วยตัวนี้กลับไป จะให้แสงยังไงก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะนำตัวนี้เข้ามาครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย คราวนี้เราก็จะลองเล่นดูนะครับ ตัวนี้ให้เราดันลงมานะครับ เสร็จแล้วก็เล่นเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นรูปแบบการสร้าง แอนิเมชันหรือว่าการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ก็คือจะไม่พยายามแต่งอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็เอาแบบพื้นๆง่ายๆเลยนะครับ ส่วนใครต้องการต้องการที่จะไปแต่งตัวอักษรเพิ่มหรือว่าทำแสงให้สว่างเพิ่มนะครับ ก็ทดลองทำได้เลยนะครับครับ ครับวันนี้ผมก็ได้นำวิธีการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ